ตั้งนะครับเราวัดดู ค่าของแบตปกติก็จะอยู่ประมาณ สิบสอง นะครับ สิบสอง เดี๋ยวเราสตาร์ทเครื่องนะครับ
สามสิบสี่ ไฟทำงาน
คราวนี้เราสตาร์ทเครื่องปุ๊บเราวัดใหม่ นะครับ ไดชาร์จจะมาอยู่ที่ สิบสี่ โวลต์นะครับ อันนี้ก็คืออยู่ที่ สิบสาม จุดแปด ถึง สิบสี่ โวลต์ คราวนี้เราลองเอาตัว คาปาที่ใช้กันในท้องตลาดนะครับ มาจับดูว่า มันยกโวลต์ขึ้นไหมช่วยในการประหยัดไหมนะครับ ครับ อันนี้สังเกตนะครับ มันก็อยู่เท่าเดิมก็คือ สิบสี่ ก็คือมันจะเป็นตัวส่วนใหญ่แล้วจะใช้กรองความถี่ใช้กับพวก เครื่องเสียงนะครับ คราวนี้เรามาดูตัวยกกระแสนะครับ หรือเราเรียกว่า supercharger นะครับ ว่าเป็นยังไงลองมาดูนะครับ อันนี้เราเทียบดู นะครับ
ขึ้นเลย
แปด เห็นไหมครับ
อืม
อันนี้จะเห็นได้ชัดเลยว่าเอ่อมันยกโวลต์ขึ้นมานะครับ ก็ช่วยยืดอายุแบต แล้วก็ทำให้ไฟหน้าส่องสว่างรถไม่อืด ได้อัตราเร่งเผาไหม้ดีขึ้น โดยเฉพาะการจุดระเบิดของแก๊สเนี่ย
เปิดไฟ
มันจะสูงกว่าน้ำมันถึงร้อย
เปิดได้ลงไหมเปิดไฟลง
องศาครับ
อ่าลงมาหน่อยหนึ่ง
นี่ก็เปิดไฟ
โอเค ตายจะลง